โอเค
ก็คือนอกจาก stagflation แล้วเนี่ยมันมีเรื่องโควิด -19 ต่อมาเรื่องสงครามครับ3 ปัจจัยนี้ครับ
อ่ะ โอเค
มันเป็นเรื่องที่มีความ เกี่ยวข้องเป็นเรื่องของ VUCA มีความวุ่นวายมีความไม่แน่นอน มีความซับซ้อนแล้วมีความที่ไม่รู้จะยังไง
Thank God it's Sunday.
ไลฟ์มันๆ ฟังแล้วคุ้ม
พอเราอยู่ใน โลกยุคนี้ผมสังเกตหลายอย่างเช่นเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของสงคราม เรื่องของความเครียดของคนไข้ที่มาหาเราอะครับเรารับรู้ได้เลยว่าปัจจุบันเนี่ย
อะฮะ
คนในสังคมรวมทั้งตัวเราเองเนี่ยมีความเครียดที่ค่อนข้างเข้ามากระทบเยอะ
อือฮึ
ซึ่ง
โอเค
ความเปลี่ยนแปลงของโลกใบนี้ทั้งในแง่สุขภาพทั้งในแง่โรคภัย ทั้งในแง่ของเศรษฐกิจธุรกิจรวมทั้งเรื่องของ
อือฮึ
ตัวอากาศสิ่งแวดล้อมแล้วก็สงคราม มันเป็นเรื่องรุมเร้าไปหมดเลยครับ
ใช่
ซึ่งมันเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันปัจจัยที่1ที่เมื่อกี้พูดก็คือเรื่องของ GDP ของประเทศไทยลดลงนะครับปัจจัยที่2ที่ผมพูดก็คือเรื่องของ inflation ที่เพิ่มขึ้น
อือฮึ
ครับ
นะครับ อันต่อมา unemployed เนี่ยเพิ่มขึ้นชัดเจนนะครับ จะสังเกตเห็นว่ารายได้ประชากรลดลง
เดี๋ยวนะผมดูก่อน
เงินเฟ้อเพิ่มขึ้น
อืม
การ
unemployment rate
จ้างงาน หายไป
มันขึ้นแล้วกัน
ก็กำลังจะบอกแค่ว่า3ปัจจัยนี้ครับก็เลยเรียกว่า stagflation คือค่าเงินเราเนี่ยมันเฟ้อขึ้นแต่ว่า
อืม อืม
รายได้เราลดลง
อือฮึ
แล้วก็เราก็มีงานน้อยลงทั้งหมดนี้ก็อาจจะนำสู่ recession ในอนาคตได้แต่มันมีความเชื่อมโยงไงครับ
โอเค
ก็คือนอกจาก stagflation แล้วเนี่ยมันมีเรื่องโควิด -19 ต่อมาเรื่องสงครามครับ3 ปัจจัยนี้ครับ
อ่ะ โอเค
มันเป็นเรื่องที่มีความ เกี่ยวข้องเป็นเรื่องของ VUCA มีความวุ่นวายมีความไม่แน่นอน มีความซับซ้อนแล้วมีความที่ไม่รู้จะยังไง
Thank God it's Sunday.
ไลฟ์มันๆ ฟังแล้วคุ้ม